สวัสดีชาว YouTube สวัสดีชาว Facebook เดี๋ยว คลิปนี้เราพา มาชมภายในห้องเครื่อง Suzuki RC นะฮะ ห้องเริ่มจากห้องคลัตช์ก่อนนะครับ ใครใช้รถรุ่นนี้อยู่แล้วก็อยากเห็นภายในเดี๋ยว เราจะแกะให้ชมนะครับ ของ Suzuki RC เนี่ย น็อตยึด ฝาครอบคลัตช์เนี่ยจะเป็นน็อตหัวแฉก ซึ่งมันจะมีปัญหาเวลาเราถอดครับถอดยาก ถ้าเป็นรุ่นอื่นจะเป็น น็อตหัวเบอร์8ถอดง่าย ต้องใช้เครื่องมือพิเศษในการถอดครับเครื่องมือแบบนี้นะ เรียก Impact ครับ Impact นี่นะครับเครื่องมือในการถอด ไม่มีตัวนี้ถอดไม่ได้นะครับ
สองตัวไหน
โอเค ถอดออกแล้วก็แทกออกเลยครับ ยกหน่อยยกหน่อย โอเค
ในคาดมัน
อันนี้คือฝาครอบคลัตช์ ฝาครอบคลัตช์เนี่ยมันก็จะมีกลไก สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ กลไกก็ค่อนข้างจะซับซ้อนอยู่พอสมควรครับรุ่นนี้
ในคาดมัน
เอาบ้างไปที่นี้ นี่คือห้องคลัตช์ครับนี่นะครับห้องคลัตช์ ตัวนี้เรียกคลัตช์แรงเหวี่ยง เรียกคลัตช์กำลัง ซึ่งมันจะทำงานแบบ อัตโนมัตินะครับตัวนี้คลัตช์ตัวนี้ทำงานแบบอัตโนมัติ ใช้แรงเหวี่ยงของเครื่องยนต์ ใช้แรงเหวี่ยงของเครื่องยนต์ในการทำงาน ส่วนตัวนี้จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อเรา เหยียบเกียร์ครับเหยียบเกียร์ กลไก การทำงานของคลัตช์ก็จะทำงานไปพร้อมๆกันกับการเหยียบเกียร์ ต่อไปเป็นการรื้อ ชุดคลัตช์นะครับ เริ่มจากคลัตช์แรงเหวี่ยงก่อน เราต้องดึงกลไก สตาร์ท ตัวนี้เป็นกลไกไว้ใช้ในการสตาร์ทเครื่องยนต์ครับมันจะขบกันกับ กลไกสตาร์ทขาที่อยู่ในฝาครอบคลัตช์ หน้าตามันก็จะอยู่ประมาณนี้นะ ถอดตัวนี้ออก ปึ๊บพอเราดึงมันออกมาเราก็จะเห็นน็อตล็อกคลัตช์นะครับ เบอร์19พอเราถอดน็อตออกมาแล้วก็จะ พบกับ แหวนรอง น็อตล็อกคลัตช์ มีแหวนกลมๆเล็กๆอันนึงแล้วก็ แหวนหน้าตาคล้ายๆเฟือง เราก็จะสามารถดึงคลัตช์ก้อนออกมาได้เดี๋ยวตัวกลาง เดี๋ยว3ชิ้นเนี่ย โอเค ด้านในมีแหวนตัวหนึ่งนะ อยู่ตรงนี้ ต่อไป โอเคถอดออกได้ครับถอดออกได้ เฟืองนี้ก็แยกออกกันได้นะ หน้าตาอยู่อย่างนี้นะ แล้วก็บูทถอดบูทออกมา ลองบาดมือนะครับ
มันโห
ใช้แรงเยอะ
มือดึงตึ้งตื้อ
มาชมใกล้ๆหน่อย นี่ฮะ ถัดมาก็จะเป็นการถอด กลไก คัดแผ่นนะฮะ คัดกำลัง ก็ดึงตัวนี้ออกมาก่อน โอเค ขากดคัด เราจะไม่สามารถดึงมันออกมาตรงๆได้นะเราต้องถอดกิฟล็อกนี้ออก กิฟล็อกใช้คีมทางครับคีมทาง เดี๋ยวขออนุญาตหาคีมทางสักครู่ เดี๋ยวมาแชร์เทคนิควิธีการถอด ชุดคลัตช์นะฮะ เราไปตามหาคีมทางแล้วหาไม่เจอครับ เราเลยต้องใช้เดี๋ยวดูเครื่องมือพิเศษเราก่อน
สีลวด
ซีลวด
ลวดลวด
แหลมๆนะฮะแหลมๆงัดตรงนี้งัดตรงนี้ งัด หาคีมทางไม่เจอครับก็เลยหาซีลวดนี่แหละ ก็ระวังเรื่องเดียวระวังมันกระเด็นหายแค่นั้นแหละ
ร้านนี้อึดอยากครีมทาง นี่ครับ
โชว์ตัวนี้ โอเคนะหน้าตาครับ เสร็จแล้วก็ดึงออกได้เลยครับ ตรงๆ
นี่ ขาด
ไม่ต้องกลัวมันขาดครับเราเปลี่ยนใหม่ มันจะติดประเก็นนิดนึง ดึงไปเลย ต้องห่วง เราเปลี่ยนใหม่
ขาดช่างมัน ไม่ใช่รถผมหรอก
โอเค นี่นะหน้าตาชุดคลัตช์ของ RC ลืมบอกไปตัวนี้เป็น RC นิว ครับตัวล่าสุดเลย ตัวหน้าที่ใช้ไฟเลี้ยว คริสตัลนะฮะ
นี่ตรงที่ใส่เกียร์
กลไกคลัตช์ชุดนี้ซับซ้อนมากครับถ้าไม่เซียนไม่ต้องไปยุ่งกับเขาครับปล่อยไว้แบบนี้แหละ
ตรงที่ใส่เกียร์
ดูซิมีอะไรอีกไหม
แค่นี้แหละ
มีบูทตัวหนึ่งนะลอง คัดกำลัง ส่วนที่เหลือที่เห็น บริเวณนี้เป็นกลไกการเปลี่ยนเกียร์นะครับ ไกการเปลี่ยนเกียร์
อันเขียว
ลำดับแรกเลย ถอดอะไรก่อนดี เราต้องถอดน็อตเบอร์10ตัวนี้ออกนะครับ เดี๋ยวไปตามหา แจก่อนแป๊บนึงโอเคครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มถอด จากตัวนี้ก่อนครับเบอร์10ถอดมาทางสปริงเลยนะครับ โอเคเก็บไว้ ถัดมาเราก็จะถอดกลไกดาวเกียร์ เป็นหัวเบอร์10เหมือนกันนะครับ บนเบอร์10แล้วก็เดี๋ยว ตัวนี้มันจะเป็น หมุดล็อกดาวเกียร์เราหาคีมนะ หาคีมมาหนีบออก สามารถดึงออกได้อ่ะ
มือก็ใช้ได้ แต่ต้องใช้คีม
มานี่อ่ะ ตัวนี้เป็นตัวลังไม่ให้เกียร์มันข้าม ไม่มันข้ามเกียร์ มี4ตัวนะครับ ความยาวเท่ากันทุกตัว แล้วเราจะสามารถดึงแกนเกียร์ออกมาได้ จะใช้มือดึงหรือจะใช้ค้อนเคาะมาจากฝั่งนู้นก็ได้นะฮะ เดี๋ยวให้ช่างหาค้อนมาเคาะก่อน
ถูกแล้ว
เคาะที่ขาเกียร์อีกด้านหนึ่งนะฮะ เคาะเบาๆนะครับระวังเกลียวมันจะล้มพอครับพอครับ
ผมชอบใช้กำลัง
หาอะไรมาส่งนิดนึง อ่ะนิดนึงอีกนิดนึง โอเค
สนิม
ใครซับซ้อนมากนะ มีหลายชิ้น ไม่ควรแยกออกจากกันนะถอดให้มันอยู่ ในกลุ่มเดียวกันแบบนี้เลย เราจะได้ไม่ต้องมานั่งงงเวลาเราประกอบนะฮะ ด้านฝั่ง คลัตช์ก็ มีประมาณนี้อ๋อยังเหลือจุดหนึ่งเหลือบูชข้อเหวี่ยง บูชข้อเหวี่ยงอยู่ตรงนี้นะครับ บางอันก็เอามือดึงออกได้เลยบางอันก็ต้องอาจจะต้องใช้ครีม ตัวนี้ มันฟิตเพราะว่าซีลข้อเหวี่ยงข้างขวามันแน่นดีมันเลยฟิตแต่ถ้าเป็นบางตัวเนี่ย ซีลข้อเหวี่ยงด้านขวามันเสียมันจะดึงออกง่ายมาก ด้านฝั่งคลัตช์ก็มีแค่นี้ฮะของ RC นิว ต่อไปเดี๋ยวเราจะพลิกไปทางฝั่งจานไฟกันบ้าง